ธันวาคมชีวิตรุ่งเฮ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าธันวาคมนี้แต้มบุญสูงแต้มบุญดีชีวิตจะนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีที่สุด มีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะประทานพรให้คุณตามที่คุณขอด้วยนะ พลังบุญกำลังบุญกระแสบุญของคุณต้องบอกเลยอยู่สูงมากๆแสดงว่าอยู่ในกระแสบุญอยู่ในพลังบุญมากๆหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จธันวาคมนี้แต้มบุญสูงทันทีมีโอกาสมีสิ่งดีๆมีโชคดีมีโชคลาภเข้าสู่ชีวิต ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะโอ้โห ต้องบอกเลยใบแรกมาก็พลังปังเลยทีเดียวโอ้โห ชีวิตจะมีช้อยมีทางเลือกนะถ้าทำงานอยู่หรือหางานอยู่จะมีโอกาสทางการงานเข้ามาถ้าธุรกิจทำอยู่ก็ต้องบอกเลยมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างสม่ำเสมอมีโอกาสในเรื่องของการหารายได้เสริมหางานเสริมอะไรต่างๆก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมเข้ามาด้วยนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยจะมีคนมาชื่นชอบมาชอบพอมากมายเหลือเกินมีช้อยมีทางเลือกชีวิตมีสิทธิ์เลือก โอ้โห ธันวาคมนี้ชีวิตดีชีวิตปังขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ดวงดีจะมีคนดูแลผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนคอยช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยผลักดัน <laughs> ผลักดันและอุดหนุน นะ ผลักหนุนและอุดดัน ผลักดันและอุดหนุนนะส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือนะทำให้คุณมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต้องบอกเลยธันวาคมนี้ชีวิตดีเพราะแต้มบุญสูงดีเหลือเกินอ้าวขออีกสัก2ใบแล้วกันนะคะ มาดูกันว่าสิ่งดีๆข่าวดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างโอ้โหชีวิตมีช้อยมีทางเลือกจริงๆมีโอกาสดีๆเข้าสู่ชีวิตจริงๆสุดท้ายขออีกสักหนึ่งใบนะดูกันว่าข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โห ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยใครคิดร้ายใครคิดจะเป็นศัตรูใครคิดไม่ดีจะ พ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไปต้องบอกเลยว่าจะอยู่เหนือปัญหาอุปสรรคทั้งหลายโอ้โห ธันวาคมนี้ชีวิตดีบุญดีกำลังบุญสูงกำลังบุญแรงแต้มบุญสูงแต้มบุญแรงใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้พังพินาศไปเลยใครคิดจะเป็นศัตรูใครตั้งตัวเป็นศัตรูจะแพ้คุดคู้ไปเลยนะมีโอกาสมีช้อยมีทางเลือกในชีวิตชีวิตมีสิทธิ์เลือกนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือผลักดันทำให้ประสบความสำเร็จชีวิตสุขกายสบายใจการงานดีเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าธุรกิจต้องบอกเลยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะแล้วก็ในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยไม่ขัดสนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะชีวิตสุขกายสบายใจการเงินคล่องตัวความรักต้องบอกเลยมีสิทธิ์เลือกมีช้อยส์มีทางเลือกแล้วแต่คุณจะเลือกใครอย่างไรไปเลยจ้ะ ความรักมีโอกาสสมหวังอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจให้หวังให้ความสมหวังกับใครเท่านั้นเอง